ป๊าป๊าคะป๊าป๊าคะ วันนี้ป๊าป๊าห้อยพระอะไรบ้างคะ
วันนี้มาดูกันครับว่าพอลเมกาห้อยพระอะไรบ้าง เริ่มเลย เส้นแรกก่อน ตาดาม เส้นแรกครับนี่ครับ ยังไม่พอยังไม่พอเท่านั้น เรามีอีกเรามีอีกทันทันทันทอโอ้โหห้อง โอ้
Wow.
โอเคครับนี่ครับแถวบ้านก็เรียกว่ากลับบ้านแล้วครับ เยอะมากทีเดียวเลย ชอบไหมครับ โอ้โห ดูหน้าด้วย ชิ้นแรก ไก่หางพวงครับ ชิ้นที่สองครับปังประการเนื้อเงินครับ อันนี้เปิดโลกครับเนื้อเงินครับ จัมโบ้สองใบลานครับ นี่จัมโบ้สองใบลานนะครับ นี่หลวงพ่อพรหมเป็นล็อกเก็ตนะครับ สร้างน้อย อันนี้เป็นพระชัยนะครับ หลวงพ่อทิมวรหารไร่หลวงพ่อกหลวงพ่อกลวยครับ หลังยันครับ แล้วก็ ติดตัวเสมอครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ งบน้ำอ้อยครับ นี่ก็เป็นพระในสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วฟิว